อยากจะมีฉันต้องได้มี มากกว่านี้
จริงๆมาอยู่คอนโดแบบนี้ก็เป็นส่วนตัวดีนะ
พี่ชลก็ย้ายมาอยู่คอนโดถาวรเลยสิคะ ไม่ต้องกลับบ้านหรอก
คอนโดเป็นของแม่พี่อะสิ เขาไม่อยากให้แยกมาอยู่หรอก
แต่คุณแม่ก็มีคอนโดตั้งหลายที่ไม่ใช่เหรอ
อืมไม่รู้เขาอะ พี่ก็อยากออกมาอยู่จะแย่แล้วเนี่ย ติมไปลองพูดกับแม่พี่นะสิ
ให้ติมไปพูดเนี่ยนะ คุณแม่เขาจะเชื่ออะไรติมคะ
อืมแม่เขารักติมจะตาย
พี่ชลก็ไปพูดเองสิ
พี่เคยพูดไปแล้ว เขาก็บอกว่าพี่ต้องทำโชว์รูมให้รอดก่อน แล้วถ้าอยากได้อะไรก็ ค่อยมาคุยกันอีกทีนึง แล้วติมดูสิ เศรษฐกิจแบบเนี้ย กำไรมันจะได้ง่ายๆที่ไหน
คุณแม่คงอยากเห็นพี่ชลทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมั้ง
พี่ก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วนะ
ตั้งใจทำเต็มที่ ติมไปหาพี่ชลที่โชว์รูมทีไรอ่ะ ก็ไม่เคยเห็นเจอเลย แบบนี้เรียกตั้งใจเหรอคะ
พี่ก็ต้องออกไปเจอลูกค้า พอมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา พี่ก็ต้องไปด้วยตัวเอง
นี่พูดถึงลูกค้าหรือสาวๆเนี่ย
ลูกค้าจริงๆ ถ้าติมไม่เชื่อนะวันหลังติมก็มาทำงานกับพี่ก็ได้ ติม ติมรู้จักคนตั้งเยอะอะ แล้วเขาก็เปลี่ยนรถกันเป็นว่าเล่นเลยอะ ติมช่วยพี่นะสิ
แล้วถ้าติมช่วย ติมจะได้อะไรเหรอ
แล้วติมอยากได้อะไรอะ
อืม
อะไรอะติม
ก็พี่ชลถามว่าติมอยากได้อะไร ก็นี่ไงที่ติมอยากได้
ไม่ได้ นี่มันโทรศัพท์พี่นะ มันส่วนตัว
ถ้าพี่ชลอยากให้ติมช่วยอ่ะ ก็ต้องเอา password มือถือมาแลก แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตามใจ หาลูกค้าเองแล้วกันค่ะ
อ่า ก็ได้
password
ถ้าแกอยากจะได้บริษัทกับคอนโดเร็วขึ้น แต่งงานกับไอติมสิ
พี่อยากให้ก้านเนี่ยหลับตาแล้วก็ยื่นแขนมาข้างหน้านะ
ผมไม่ชอบที่มันมาวุ่นวายกับคุณแบบนี้อ่ะ
แกไม่เจ็บกว่าคุณเหรอ เวลาที่เห็นคุณอยู่กับแฟนน่ะ
ผมจะเลิกกับติมให้เร็วที่สุด คุณรอผมหน่อยได้ไหม
อยากจะมีฉันต้องได้มี มากกว่านี้